ช่อง Key of Love and Key of Life ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ครูบุญก็มาให้องค์ความรู้เช่นเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้องค์ความรู้ที่ครูบุญจะให้สีออร่าในสมาธิบ่งบอกสภาวะจิตนะคะสีออร่าในสมาธิบ่งบอกพลังจิตของเรานะคะว่าเราเนี่ยอยู่ในช่วงสภาวะจิตไหนนะคะแต่อย่ายึดติดนะคะถ้าได้รู้ได้ทราบแล้วแล้วไปนั่งสมาธิอย่ายึดติดว่าจะต้องนั่งสมาธิแล้วต้องได้แบบนี้แบบนั้นเท่านั้นนะคะก็สีสมาธินะคะสิ่งที่บอกว่าสภาวะจิตของเราอยู่จุดไหนนะคะครูบุญจะเริ่มต้นที่สีขาวสำหรับคลิปนี้อาจจะมีเสียงคลอคลอจากดนตรีสมาธินะคะ สีขาวนะคะสีแรกเลยสีขาวสีขาวบ่งบอกสภาวะจิตที่บริสุทธิ์ที่สุดนะคะสีขาวแบบไหนนะคะขาวใสนะคะเป็นขาวใสเลยหรือจะขาวนวลนวลก็ได้นะคะเป็นแบบรู้สึกว่าสบายตานะคะสีใสๆนี่แหละนะคะเรียกว่าสีของพลังงานจิตที่บริสุทธิ์หรือพลังงานของจักระที่หนึ่งนะคะกุลทินีนะคะซึ่งจักระที่หนึ่งเป็นจักระของจิตนะคะที่บริสุทธิ์นะคะหรือภาษาธรรมเรียกว่าสติที่บริสุทธิ์นั่นเองนะคะสีขาวใสนี้จะเป็นสีของคนที่ฝึกจิตมาได้จนสามารถขัดเกลานะขัดเกลากิเลสไว้ง่ายเลยนะคะถ้าใช้คำว่าจิตบริสุทธิ์นั่นแปลว่าขัดเกลากิเลสมาได้พอสมควรนะคะซึ่งเป็นสีออร่าของนักเยียวยาที่ดีมากๆนะคะนักเยียวยาในเชิงของพลังงานธรรมชาติสีนี้จะเป็นสีที่สามารถรับพลังงานธรรมชาติรับพลังงานกับพระแม่ไกอาได้ดีมากรับพลังงานกับต้นไม้ดอกไม้ได้ดีมากๆนะคะสีขาวสองนะคะสีขาวนวล กับสีขาวนวลพระจันทร์นะคะนึกภาพสีพระจันทร์แล้วกันนะคะสีพระจันทร์เนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองเหลืองนะคะเหลืองเหลืองนวลนวลละมุนละไมนะคะนี่คือสีแห่งความเมตตานะคะหรือสีของพระนั่นเองนะคะถ้าเกิดเราฝึกจิตในเชิงของสายปฏิบัติสายพุทธสายพระหรือพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะอยู่ในวัดหรือแม้แต่ตัว คนธรรมดาอย่างเรานี่แหละนะที่ปฏิบัติเองแล้วไปถึงจุดที่เป็นสีขาวเหลืองแบบเหลืองพระจันทร์นะคะเหลืองนวลผ่องพระจันทร์นั่นแปลว่าความเมตตาธรรมสูงนะคะเป็นสีแห่งความเมตตาบารมีนั่นเองนะคะสีของ สายพระนะคะสายพระเป็นสีความเมตตามากๆนะคะและ สามนะคะสาม สีเหลืองทองนะคะอันนี้จะต่างจากเหลืองพระจันทร์นะคะเหลืองพระจันทร์คือความเมตตากรุณานะคะก็คือคนที่มีเมตตาธรรมสูงแต่ถ้าเหลืองนะคะเหลืองอร่ามทองเหมือนอ่าพระอาทิตย์นะคะสีเหมือนแสงแดดสีเหมือนแสงพระอาทิตย์เหลืองทองเลยนี่คือพลังงานของคนที่ใช้ศาสตร์ เรกิได้อย่างดีนะคะใช้ศาสตร์แบบใช้พลังงานบำบัด แบบพวกฝ่ามือนะคะพวกศาสตร์เรกินี่แหละว่าง่ายและ สีนี้จะสามารถรักษานะรักษาความเจ็บป่วยในร่างกายได้เองหรือถ้าใครนะคะใครที่สามารถฝึกจิตแล้วมีสีออร่านี้ได้ตลอดเขาจะสามารถรักษาโรคในร่างกายตัวเองได้เลยค่ะนี่แหละความพิเศษนะคะมันไม่ใช่เรื่องงมงายอะไรเลยนะคะไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติและไม่ใช่อวิชชานะครูบุญบอกเลยว่าไม่ใช่อวิชชานะคะสีเหลืองทองจะสามารถรักษาตัวผู้นั้นได้รักษาความเจ็บป่วยได้ทั้งหมดสามารถปกป้องพลังงานลบนะคะเป็น ออร่าปกป้องพลังงานลบพลังงาน toxic ดราม่าหรือไสยศาสตร์นะคะที่แบบ คุณไสยมนต์ดำอ่ะจะเข้าไม่ถึงเลยนะคะคนที่มีออร่านี้เพราะว่าพลังงานนี้มันจะเป็นพลังงานแสงนะคะพลังงานแสงที่ปกป้องเราไว้หรือถ้าเข้ามามันก็จะถูกกำจัดออกไปและจะช่วยรักษาร่างกายเราได้นั่นเองนะคะรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆนานานะคะสำหรับพลังงานนี้แต่ถ้าคนที่มีพลังงานนี้เยอะๆนะทุกอย่างมันมี บวกและลบนะคะถ้าเรา ถ้าเรามีพลังงานนี้เยอะนะคะเยอะมากทุกอย่างก็มีทั้ง บวกลบนะคะแต่ไม่ใช่ลบไม่ใช่ลบแบบว่าแย่อะไรนะคะถ้าเรามีพลังงานแบบนี้เยอะนะคะโดยเฉพาะเพศหญิงเราก็จะมีนะคะพวกกระฝ้านะคะเพราะว่ามันคือพลังงานแสงนั่นเองนะคะฝ้ากระเราเนี่ยครูบุญก็มีนะคะ และก็อาจจะมีเรื่องของผื่นแพ้ในเรื่องของผิวหน้าเช่นผิวแดงผื่นแดงนะคะคือว่าง่ายๆว่าหน้ามันจะบอบบางว่าง่ายว่าหน้าจะบอบบางดังนั้นยิ่งมีพลังงานนี้เยอะยิ่งต้องรักษาผิวหน้าดีๆยิ่งต้องใช้ครีมบำรุงยิ่งต้องใช้พวกกันแดดนะคะเพราะว่ามันอยู่ในร่างกายเรานั่นเองนะคะที่ครูบุญจะบอกและนะคะสีเขียวนะคะสีเขียวก็คล้ายๆกับสี ขาวนวลพระจันทร์นะคะ สีเขียวเนี่ย ไม่ค่อยเห็นนะคะ ครูบุญก็เคยมีครั้งคราวแต่ไม่ได้บ่อยนะคะ สีเขียวก็คือสีของพระโพธิสัตว์ ถ้าใครมีสีเขียวแบบตลอดเลยนะคะ เขียวอ่อน เขียวแบบสบายตาตลอดเนี่ย นี่คือพระโพธิสัตว์นะ นี่คือสีของพระโพธิสัตว์เลยนะคะ คนที่ฝึกมาได้สีเขียว ต่อไปสีชมพูนะคะ สีชมพูจะมีสองชมพูนะคะ ชมพู ที่เป็นความรักไร้เงื่อนไขจริงๆนะคะ เราต้องตรวจสอบจิตเราด้วยว่าเราอยู่ในสภาวะไหนนะ สีชมพูเนี่ยเป็นสีแห่ง รักไร้เงื่อนไขกับรักแบบยึดติดในชาติภพอดีตชาติ คู่เก่าก่อนนะคะ คู่แบบพวกไม่ใช่พวกสิยกตัวอย่างคนที่ยึดติดคู่ในอดีตชาตินะ สีชมพูมีสองอย่างต้องตรวจสอบจิต ถ้าสีชมพูในสภาวะจิตยึดติดในเรื่องของความรัก นั่นแปลว่า เป็นรักแบบยึดติดแล้วนะคะ ไม่ดีนะคะ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับยึดติดเนี่ยไม่ดีนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นสีชมพูด้วยใจที่เบาสบาย เป็นความรักไร้เงื่อนไขอันนี้ดีนะคะ และอีกสีหนึ่งนะคะ สีม่วง สีม่วงนี้นะคะเป็นสีจักระที่เจ็ดนะคะ เป็นสีของคนที่ สามารถเชื่อมพลังงานจักรวาล รับพลังงานจักรวาล รับสารต่างๆ ข้อมูลต่างๆ จากจักรวาล ดาวมิติอื่นๆ ทั้งหมดนะคะ ทำงานอยู่ภายใต้กับจักรวาลนั่นเอง สีม่วงก็คือจักระทั้งเจ็ด แต่ก็มีทั้งขั้วบวกขั้วลบเช่นกันนะ สีม่วงนี้เป็นสีของคนที่สามารถใช้กฎของแรงดึงดูดได้อย่างดีนะ สามารถดึงดูดทุกสรรพสิ่งเข้าหาตนดังนั้น แปลว่าคุณจะดึงดูดได้ทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดี และ ถ้าคุณเอาไปดึงดูดในเรื่องของวัตถุทรัพย์สินเงินทองมากเกินไปนั่นก็แปลว่าจิตยึดติดในเรื่องของวัตถุทรัพย์สินเงินทองนะคะ มันก็จะเป็นภาษาธรรมของศาสนาพุทธเขาเรียกว่าฌานโลกีนะคะ ถ้าไป ใช้ในเชิงของการยึดติดในเรื่องเงินทองทรัพย์สินวัตถุภายนอกก็จะกลายเป็นลบ แต่ถ้าคุณใช้ในการเชื่อมต่อกับพลังงานจักรวาล รับสารจักรวาล อันนั้นจะไม่ใช่ขั้วลบนะ ต้องดูสภาวะจิตนั้นๆว่าตอนที่เกิดสีนี้นะ สีนี้เกิดขึ้นกับคุณเนี่ย คุณอยู่ในสภาวะจิตไหน นี่คือวิธีการตรวจสอบจิต <coughs> นี่คือวิธีการตรวจสอบจิตของเรานะคะ เราต้องซื่อตรง ซื่อสัตย์ต่อจิตของเราว่า อ่า เนี่ย สีเนี้ย สีม่วงขึ้นมาเนี่ย ตอนนั้นจิตเราอยู่ในจุดไหนนะ ถ้าจิตเราสงบดีไม่ได้ อ่า ยึดติดในเรื่องวัตถุทรัพย์สินเงินทอง ไม่ได้ใช้ในเรื่องของ อ่า การดึง ดึงอะไรเข้าหาตัวเองเนี่ย นั่นแปลว่ามันเป็นสีเพื่อให้คุณสามารถเชื่อมกับพลังงานจักรวาล เข้าถึงพลังงานจักรวาลมิติอื่นๆนะคะ ต่างดาวต่างๆ แต่ถ้าอยู่ในสภาวะที่คุณยึดติด ทรัพย์สินนั่นนะคะ จิตเรากำลังเกิดการยึดติดแล้วนะคะ คือว่าถ้าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการยึดติดย่อมไม่ดีนะคะ ย่อมไม่ดีเนาะในเชิงของสัจจะนะในเชิงของสัจจะ ที่ครูบุญจะบอก เพราะครูบุญคือครูจิตวิญญาณที่ปลดล็อกจิตอิสระนั่นเอง แล้วนะคะ สีต่างๆที่ครูบุญกล่าวมาเนี่ย จริงๆมันมีสีอื่นนะ อย่างสีแดง เนี่ย แต่ว่าสีนี้มันจะลบไปเลยนะคะ ครูบุญเลยไม่กล่าวถึงสีแดงนะคะ สีช้ำเลือดช้ำหนอง อันนี้คืออ่ารักโลภโกรธหลงเยอะมาก กิเลสเยอะนะคะ ถ้าเป็นสีแบบนี้ สีไหนที่ใช้ในเรื่องของการ healing เยียวยาบำบัดได้ดีนะสีไหนที่ healing เยียวยาบำบัดได้ดี หนึ่ง สีขาวนะคะ สีขาวเลย ขาวบริสุทธิ์ สีใส สอง สีขาวเหลืองค่ะ สีขาวนะคะ ขาวเหลือง แล้วก็เหลืองพระจันทร์นะคะ เหลืองพระจันทร์คือความเมตตานะคะ ความเมตตาสูงนะคะ เมตตาธรรม ไว้ง่ายสีเมตตาธรรมนะคะ ขาวเหลือง แล้วก็สีเหลืองทองนะคะ สีเหลืองทอง สีเหลืองทอง แล้วก็สีเขียวนะคะ สีเขียวที่แบบ อ่า เป็นสายพระโพธิสัตว์เลย สีเขียวแบบ อ่า อันนั้นคือจิตพระโพธิสัตว์นะคะ ถ้า ดำรงตนสีเขียวตลอดตลอดเลย อันนั้นคือจิตพระโพธิสัตว์นั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่มีใคร อ่า ว่ายังไงอะ คนที่มองเห็นออร่าผู้อื่นได้นะคะ คนที่มองเห็นออร่าผู้อื่นได้ก็คือตาที่สามเขาเปิดแล้วนะคะ ตาที่สามเปิดแล้วเขาจึงจะมองเห็นออร่าของผู้อื่นนั่นเองนะคะ แต่ถึงมองไม่เห็นแต่จะสัมผัสด้วยจิตสื่อจิตนะคะ การมองเห็นเนี่ยคำว่าตาที่สามเปิดมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมองเห็นด้วยตาสองตานะคะ แต่มันหมายถึงว่าเรามองเห็นอะไรที่ ตาตานอกเราไม่เห็นอะนะคะ เห็นตาในเราเห็นนั่นเอง จิตสัมผัส จิตสื่อจิตนะคะ อย่าง พระท่านที่มีเมตตาธรรมสูงมากๆเนี่ย เวลาเราอยู่ใกล้นะ เราอยู่ใกล้ท่าน เราก็จะสัมผัสได้ถึงความเมตตานะคะ นี่แหละคือเรียกว่าตัวอย่างออร่าของความเมตตานั่นเองนะคะ ก็ถ้าท่านใดได้รับประโยชน์อะไรก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเป็นค่าครูให้ครูบุญนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการรับข่าวสารองค์ความรู้ดีๆต่อไปค่ะ